วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวัน ภายหลังจากเสร็จสิ้นการเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้เสด็จยังเสด็จเข้ายังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ ทรงเยี่ยมพระอาการประชวร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดาเป็นการส่วนพระองค์ ทั้งนี้ขณะที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณประเทศญี่ปุ่น ทรงห่วงใยพร้อมทรงเฝ้าติดตามพระอาการอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสด็จออกณห้องที่ประทับโรงแรมอิมพีเรียลกรุงโตเกียว ทรงนำเอกอัครราชทูต ข้าราชบริพาร และเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยณกรุงโตเกียว ร่วมบำเพ็ญกุศลสวดมนต์ บทโพชฌังคปริตรเจ็ดจบ เพื่อให้คุ้มครองและเป็นสิริมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา